ยากนิดผมเสริมให้นิดนึงง่ายสุดง่ายสุดนะ สิ่งที่ประธานพูดเนี่ย พอทุกคนฟังไปแล้วตรงไหนที่เกี่ยวข้องกับตัวเองโน้ตของตัวเองไว้โน้ตใส่ตัวนั้นน่ะ
อ่า เก็ตเลยเอาเลยอ่า นะแล้วเขาจะเป็นพี่เลี้ยงให้แต่ละสีว่าให้แต่ละสีว่าไอ้สิ่งนี้อยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะ
ให้แต่ละสี
ป๊อปถือธงสีไหวไหม ผู้รับผิดชอบในแต่ละฝ่ายก็ไปเติมเอาว่า จะต้องจัดเตรียมอะไรเพิ่มอีกมาจัดให้ก็ต้องโคกันด้วย ว่าอยากจะใช้โพเดียมตรงไหนหรืออะไรวางยังไง เพราะว่า
เพราะว่าคนเป็นพิธีกรอ่ะจะต้อง
มี อ่า
control กับ backstage จะต้องหา backstage คนหนึ่งต้องมีกับ
ใช่ควรมี
backstage ต้องตั้งแต่งตั้ง
ว่า
3หมายกำหนดการและขั้นตอนงาน หมายกำหนดการทุกกิจกรรมและขั้นตอนงานโดยละเอียด เพราะท่านจะต้อง control ด้วย เพราะฉะนั้นหมายกำหนดการเนี่ยท่านจะต้อง control กับฝ่ายทุกฝ่าย แล้วก็ในส่วนของควบคุมงานดำเนินการพิธีกรนะก็พิธีการก็จะมีหมายกำหนดการและขั้นตอนก็เนี่ย แล้วก็สคริปต์ของแต่ละงาน อย่างเช่นสคริปต์ของการเดินรายชื่อแขกผู้เข้าร่วมกิจกรรม ท่านก็ต้องมีเพราะอย่างน้อยในแต่ละส่วนท่านก็ต้องเชิญแขกถูกไหมเพราะว่าท่านอยู่บนเวทีท่านก็ต้องเชิญแขก ส่วนไอ้ส่วนเชิญแขกตรงเนี้ยรายชื่อจะมาจากไหน ท่านโวเพราะท่านโวจะช่วยเสริมให้แล้วก็จะช่วยเสริมให้ แล้วก็รวบรวมลงไปในกลุ่ม ใครมีความเห็นอย่างไรว่าหน่วยไหนส่วนไหนหรอไหมครับ
ถามนิดนึงไอ้ใบเนี้ยเฉพาะที่มีงบประมาณหรือว่าที่ไม่มีงบประมาณ
ไม่มีงบประมาณก็ใส่ได้ก็ไม่ใส่ก็ไม่ต้องรวมลงไป คือใส่ลงไปใส่ขั้นใส่ ใบเนี้ยใส่ไปให้หมดว่ามีอะไรบ้าง
เอาอะ
เอาคนก็ได้
คนเราอะเป็นคนจะมาซ้อม
อ่า
เดินเดินมาแล้วไปอยู่ตรงไหนไปอยู่ตรงไหนตาเดินมาแล้วเนี่ยพอเข้าในโดมเนี่ย
เขา
เขาจะอยู่ตามคนนำ
มันจะไม่มีคนนำว่าไปยืนตรงไหนไปอยู่ตรงไหนมันก็จะมั่วกัน
เรื่องไหนอ่า มั่วหมด
เขาจะอยู่ตามคนนำโน้ตใส่ตัวนั้นของท่านไว้
อันนั้นจะเป็นงานของแต่ละฝ่ายแล้วแต่ละฝ่ายต้องไปดำเนินการมาแล้วอาจจะเอาจะคิดคะแนนยังไงจะเอาใครเป็นกรรมการอันนี้แต่ละฝ่ายต้องไปคิด นะ ผลสรุปก็คือพอเปิดเสร็จต้องสามารถมอบรางวัล2รางวัลนี้ได้ให้ละเอียดนิดนึงให้เขาให้คะแนนได้ง่าย
อันนี้ใจเอ
รวมทั้งการประกาศการประกวดกองเชียร์ก็จะเริ่มหลังจากที่ขึ้นอัฒจันทร์เรียบร้อยเราต้องการประมาณเวลาประมาณ1ชั่วโมงในการประกวด
หมู ประกวด กองเชียร์อย่าง
กองเชียร์
ทั้งหมด1 ชั่วโมงทุก
เนี่ย
ใช่
สี control ให้ได้
ชั่วโมง 1 ชั่วโมงอันเนี้ยช่วงเวลาไหนครับ
ตรงเนี้ยทางทรายเขามี
ทำให้เงียบ
รายชื่อแล้วว่ารุ่นไหน จะเข้าร่วม กิจ นี่แหละ lead นี่แหละ
ปีที่แล้ว
นี่แหละ lead และกองเชียร์นี่แหละ ขออย่างนี้ อันนี้เดี๋ยวขอรวดเดียวจบเลย
อ่า
เอาให้ประธานพูดให้ถึงปิดงานเลยนะอย่าเพิ่งแทรก
อ่า
ประกวดกองเชียร์ให้เสร็จก่อนยังไม่ให้ต่างคนต่างเชียร์
อืม
ประกวดกองเชียร์ให้เสร็จก่อน กีฬาก็แข่งไปวอลเลย์ก็เริ่มแข่งไป กองเชียร์ก็ประกวดไป ประกวดกองเชียร์เสร็จปุ๊บอันนี้ใครอยากจะเชียร์อะไรก็ ว่ากันเต็มที่ปล่อยฟรีสไตล์นะครับก็อย่างที่บอกว่า บางสีเขาไม่ได้ส่งประกวด แต่เขาเชียร์ เขาไม่ได้ส่งประกวด แต่เขาเชียร์ก็มี หลังจากที่พิธีการในส่วนนี้จบเนี่ยก็ไม่มีที่พิธีการอีกแล้วก็เป็นงานรื่นเริงเลย จนถึงเวลา 22 22 0เราตั้งไว้ที่ 4 ทุ่มก่อนนะตีว่า
เราไม่มีอะไรเหรอที่ว่าเราขึ้นไปรอที่ว่าดนตรีขึ้นไปแล้วเรามีช่วงหนึ่งที่เราจะต้องเล่าเรื่อง
อ๋อ
ความหลังอะไรคืออะไร นี่ใช่ไหมมันมีเว้ยมันมี
นี่
ใช่มันหายไป
อยากให้เป็นตั้งแต่ช่วง 18 ถึง 19
อืม
เราเริ่มงาน 18 ใช่ไหมงานที่18แล้วเราประกวดได้ประกาศรางวัลกี่โมง
ทุกปีอ่ะ 18 ถึง 19 เนี่ยดนตรีเขาจะเล่นอย่างเดียวถูกไหม
ใช่
แต่ของเราจะปรับเปลี่ยน
ปรับเปลี่ยน
ปรับเปลี่ยน เพราะว่า 18 ถึง 19 เนี่ย เราอาจจะอะไรก็ได้เสริมเข้าไป แต่ว่ามันจะมีหลักที่ว่าที่ไอ้ปุ๊กพูดอ่ะ คือช่วงเปลี่ยนวง
มีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่คิดมาให้เสร็จเลย นะครับ จะได้ไปดำเนินการแล้วก็รวมมาเป็นงบประมาณในส่วนรวมว่า งานนี้ต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่
ทะเลาะกัน
เออ อย่ามางอนกันไม่ได้
I solve my problems and I see the light. We got a loving thing, we gotta feed it right. There ain't no danger we can go too far. We start believing now that we can be who we are. Grease is the word. They think our love is just a growing pain. Why don't they understand? It's a crying shame. Their lips are lying, only we
ดูดิเราว่าล่อเรา
We got to be what we feel. Grease is the word. It's got a groove, it's got a meaning. Grease is the time, is the place, is the motion. Grease is the way we are feeling. We take the pressure and we throw away. Conventionality belongs to yesterday.
There is a chance that we can make it so far. We start believing now that we can be who we are. Grease is the word. It's got a groove, it's got a meaning. Grease is the time, is the place, is the motion. Now grease is the way we are feeling. This is a life of illusion. Wrapped up in trouble, laced in confusion. What are we doing here? We take the pressure and we throw away. Conventionality belongs to yesterday. We take the pressure and we throw away. Conventionality belongs to yesterday. I solve my problems and I see the light. We got a loving thing, we gotta feed it right. There ain't no danger we can go too far. We start believing now that we can be who we are. Grease is the word. They think our love is just a growing pain. Why don't they understand? It's just a crying shame. Their lips are lying, only real is real. We stop the fight right now. We got to be what we feel. Grease is the word. It's got a groove, it's got a meaning. Grease is the time, is the place, is the motion. Grease is the way we are feeling. We take the pressure and we throw away. Conventionality belongs to yesterday. There is a chance that we can make it so far. We start believing now that we can be who we are. Grease is the word. It's got a groove, it's got a meaning.